ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boot ดำทักครับผม มื้อนี้ก็มา เบิ่ง ผักที่ แม่เพิ่นลงไว้นะครับ นี่ครับเพิ่งลงไว้ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆกับสองอาทิตย์นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเด้อครับ นี่กะเพรา แม่เพิ่นปลูกเพิ่มไปอีกครับ พุ่นนะครับ ระบบน้ำเพิ่นวางไว้ดีแฮงครับ เกษตรซุมื้อนี้เราต้อง เฮ็ด ระบบน้ำให้ดีครับผมน้ำมี พืชพันธุ์ทางการเกษตรเรามันก็งามครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นแนวทางในการ เฮ็ดการเกษตรวางก่อนอื่นก็วางระบบน้ำซะก่อนพี่น้อง นี่ครับ น้ำเพิ่นก็สิดูดจากนี้นะครับสานี่หน่วยนี้ขึ้นมาครับผมสิมีไดดูดแล้วก็ผ่านท่อเมนลักไปเข้าตรงกลางออกพุ่นนะครับผมวางเพิ่นวางไว้ดีแฮงครับพุ่น เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นสิมาผันน้ำขึ้นเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ เพิ่นปลูกสุยางครับกะเพราโหระพา นี่ครับ ผักอีตู ให้มีทรงตลอดนะครับ นี่จักหน่อยพอเพิ่นสิ ผันน้ำขึ้นมาหดนะครับ นี่เพิ่นกำลังปิดทางเดินน้ำให้มันอันนี้ขึ้นมาครับผมเนี่ย นี่ครับ มื้อนี้มาสวยแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ มีความสุขครับอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าระบบน้ำเราได้ พืชพันธุ์ทางการเกษตรเรามันก็สิงอกงามพี่น้อง เราก็สิได้มีกินมีขายเหลือกินก็ขายครับ นี่ พิกัดก็อยู่ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับผม นี่ครับ มื้อนี้วันที่เก้า เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับเด้อที่มาถ่ายอยู่นี่ครับ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดการเกษตร แบบ ครบวงจรเลยครับมีมีซุอย่างครับแต่กี้เพิ่นปลูกโกโก้ครับพี่น้อง บัดนี้แม่เพิ่นว่าราคามันบ่ค่อยปานใดเพิ่นก็เลยเอาออก ก็เลยมาเฮ็ดพวกพืชผัก ดีกว่าเพิ่นว่า นี่ครับ วางระบบน้ำให้มันได้แบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เวลาเรารดน้ำมันจึงจะได้ง่ายในการจัดการ ฝั่งทางซ้ายมือผมนี่สิเป็นปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์เด้อพี่น้อง ญาติกันนี่แหละกับอันแม่แปลงแม่เพิ่นอยู่นี่ครับ นี่ครับ แบบบัก หลายๆเลยครับนี่พุ่นนะพูนหยอดใส่หยอดเอาเด้อครับนี่ฝนมาลงพอดีครับกำลังงอกขึ้นมาบักอย่างงามเลยครับ ข้าวโพด จากข้างบนลงมาพุ่นครับพูนจนพุ่นครับนี่ครับ ฝั่งทางขวามือเพิ่นก็สิเฮ็ดเกษตร ผสมผสาน เป็นพืชหมุนเวียนครับนี่ เพิ่นลงไว้เต็มหมดนะครับ มารอบก่อนเพิ่นกำลังว่างแต่มารอบนี้เพิ่นลงปลูกแล้วเรียบร้อยครับนี่กะเพรา นี่ครับ นี่ครับท่อเมียนเพิ่นแยกซ้ายกับขวา พูนจนสุดแสงหูแสงตาพี่น้อง ระบบน้ำ การจัดการระบบน้ำท่อ ท่อหลักนี่ เกือบสี่นิ้วบ่ นี่ครับท่อเมียน แบ่งย่อยรถของงอออกซ้ายขวานี่ก็เมตรหนึ่งไอ้นิ้วหนึ่งท่อนิ้วหนึ่งครับ นี่ครับ วันนี้ท่อขึ้นก็สามทับสี่ นี่ครับท่อขึ้นมาหาหัวสปริงเกอร์นี่ครับ นี่ครับบ่ได้ติดกาวนะครับนี่เสียบไว้ซื่อๆ ก็จะมีวาล์วเปิดปิดซ้ายขวาครับเออนี่เฮ็ดแนวนี่ก็สิเปลืองวาล์วแน่แล้วครับนี่ เอาควบคุมเอาที่เราฟังที่เราฟังเอาก็ได้ครับถ้าน้ำเราบ่ดี ครับ ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับเนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้าครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจผมนำครับผม สวัสดีครับ